รือเปล่านะครับเป้าหมายก็อยู่ที่วงในแล้วครับ มีหมัดนำไปก่อน เพชรพัทยาก็มีศอกครับเอาจับได้ตีได้หรือเปล่านะครับดูจังหวะการเค้น ยังตีไม่ได้นะครับกรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้เลือดออกมาแล้วครับ คิ้วขวาหรือเปล่าครับคิ้วขวาของรุ่งเรืองเล็กครับยาฉีดมาแล้วด้วยนะครับ 2-3 กำปั้นนี่แม่มีแน่ครับรุ่งเรืองเล็กครับ คิ้วขวาครับ เป็นทางเลยนะครับ
พยายามจะเบียดจะลุยนะครับมีหมัดมีศอก เดินเข้าไปเพชรพัทยาได้นับแล้วก็มาชกในเกมตั้งรับครับ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับรุ่งเรืองเล็กก็มีศอกนี่นะครับคอยบวกอยู่ตลอด
เสียบเข้าไปครับ ล็อกมาตีเข้าไป แล้วตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับรุ่งเรืองเล็ก
ดูจังหวะการจับนะครับปล้ำในนี่ดูว่ารุ่งเรืองเล็กได้เปรียบแน่ ดูครับ ไอ้ พอเริ่มทำได้ก็เสียงเชียร์ก็เริ่มมาเหมือนกัน ดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เพชรพัทยา มีหมัดหน้าแย่ วงในเอาคีบได้ตีไม่ได้เลยครับคีบได้แต่ก็ยังตีไม่ถนัดโดนรวบล่างเอาไว้ก่อนครับ
เดินต่อลุยต่อครับ เสียบมาก่อนเลยครับ หมัดซ้ายครับคอยดักเอาไว้เพชรพัทยา เสียบเข่าซ้ายครับรุ่งเรืองเล็กเพชรพัทยาพยายามเนี่ยครับ เข้าไปเกาะไว้เอารูปเอาทรงครับ
ต้องเร่งต้องเร็วกว่านี้นะครับรุ่งเรืองเล็ก ต้องเบียดปล้ำในตีเข่าให้ได้ ดูนะครับพอตีได้ทีเดียวก็โดนรวบเลย เพชรพัทยาดูว่าจะมั่นใจได้ลูกนับตุนเอาไว้นะครับคอยแย่ตลอด มีลูกถีบสกัดเอาไว้รุ่งเรืองเล็กเบียดเข้าไปออกแข้ง โอ้โหคู่นี้เอา นี่ครับพอเข้าในก็โดนรวบ ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับรุ่งเรืองเล็กจะไปเดินปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวนี่ดูทรงแล้วไม่น่าจะทันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ต้องกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครับเกมของรุ่งเรืองเล็กครับสับเข้าไปเลยอ้าว อย่างน้อยก็ เรียกเลือดคืนมาให้ได้ครับถ้ายังไม่ได้นับคืน กอดไว้อุ้มไว้เลยครับเก็บอาวุธเอาไว้ครับเพชรพัทยา ไม่ให้ถึงตัวเลยครับเพชรพัทยาครับถีบไว้ก่อนครับแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กก็พยายามเดินนะครับ สับเข้าไป ยังไม่เป็นผลครับ
เดินเข้าจริงนะครับแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ดูว่ารุ่งเรืองเล็กพยายามจะเบียดดูเพชรพัทยา เข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้เลยครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ ยกนี้ออกมาเดินนะครับจับปล้ำใน พยายามจะปล้ำในตีเข่า ตีเอาเริ่มจะตีได้เหมือนกันตีได้2ทีนี่ก็ โดนล็อกเอาไว้เลยไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับไม่ยอมเสียเปรียบไม่ยอมปะทะด้วย มวยบูนะครับเพชรพัทยาแต่ไฟนี้นี่มาออกหลักเหลี่ยมเชิงเลยครับ
แล้วทำได้ดีด้วยครับ มีศอกคอยดักมีลูกถีบครับคอยสกัดเอาไว้ครับ หน้านิ้วคิ้วขมวดเดินเข้าหาครับรุ่งเรืองเล็กเตะได้ทีเดียวครับ แล้วก็โดนเททิ้งไป
ต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมนะครับ ชกตรงนี้นี่โอ้โห เพชรพัทยาชกสบายเลยนะครับคอยตั้งรับคอยถีบเอาไว้ แล้วก็วนไปรอบๆเวที ขยับเข้าหาล็อกตีได้ทีนึงก็โดนรวบเอาไว้อีกครับกรรมการก็ต้องแยกแล้วครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยก
ยังลุยต่อเดินต่อครับ แต่ว่าแหม ดูยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เกมในชั่วโมงนี้ของรุ่งเรืองเล็กครับแต่ยังไม่ยอมสักอย่างนะครับโอกาสก็ยังเปิดเสมอครับ
ต้องขยันออกอาวุธต้องมีหมัดมีศอกแล้วครับจะไปเดินปล้ำในนี่ตียันพรุ่งนี้เช้าก็ไม่รู้จะนะหรือเปล่าครับ ต้องเบียดเข้าหาเดินให้เร็วด้วย เพชรพัทยาอาศัยจังหวะนี่แหละครับคอยเกี่ยวคอยบังคอยโต้คุมเกมเอาไว้ดูจะมั่นอกมั่นใจแล้ว รุ่งเรืองเล็กขยับเข้าหาหมัดศอกต้องมานะครับ
ขออย่าให้ยอมอย่างเดียวครับ เตะไปก็ติดบังครับรุ่งเรืองเล็ก เตะซ้าย ขยับเข้าไปครับรุ่งเล็กครับช่วงปลายยกที่4ครับ แต่ไม่ยอมให้ทำอะไรเลยนะครับเพชรพัทยาครับ แข้งซ้ายเตะไปครับ
เรียกว่าชกแบบรัดกุมเลยนะครับชกละเอียดด้วยไม่มั่วไม่ปะทะ รุ่งเรืองเล็กก็ขยับก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่ ดูครับ นี่นะครับโดนแข้งขวา นะครับให้รุ่งเรืองเล็กนี่มีฮึดเดินต่อยหมัดหน่อยนะครับเดินให้เร็ว ขยันออกอาวุธให้มากต่อยหมัดเข้าไปดูนะครับยกนี้ออกมานี่เดินรัวกำปั้นเลยครับ เพชรพัทยามีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้แล้วก็วนออก ไปเรื่อยๆนะครับออกซ้ายทีขวาทีไม่ยอมอยู่เป็นเป้านิ่งรุ่งเรืองเล็กก็พยายามขยับแล้วนะครับเบียดเอาโยกเข้าไปโดนล็อกเอาไว้อีกนะครับโอ้โห จะไปกดจะปล้ำตีเข่า
ก็ทำอะไรลำบากครับชั่วโมงนี้ครับ เพราะเพชรพัทยาเองแกไม่เปิดช่องให้เห็นเลยครับ เดินต่อลุยครับเข้าไปครับ รุ่งเรืองเล็ก ยิ่งเดินยิ่งไกลหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ
นี่แหละครับมีลูกถีบนี่คอยสกัดเอาไว้ รุ่งเรืองเล็กพยายามจะฮึดนะครับแต่ ลูกหนักไม่มีความแม่นไม่มีนะครับ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆโดนแข้งขวาอีก พยายามจะสับศอกบวก โอ้โหไฟนี้นี่ถือว่าเป็นอีกไฟที่เพชรพัทยานี่ ชกได้อย่าง ฟิน muaythai ป่ะครับหรือว่าชิว muaythai ชิวจริงๆ
ครับผม <laughs> แหม่สบายเลยครับ แต่ว่าอย่าพึ่งครับอีกนาทีกว่าๆครับ แต่จากภาพจากสายตาก็เนี่ยครับ เชื่อว่าหลายท่านก็คิดเหมือนกันครับ ถีบเอาไว้ก่อนครับเพชรพัทยาครับ
พยายามจะเดินต่อยหมัดนะครับแต่ว่า ยังไม่เข้าเป้านะครับทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันดูเพชรพัทยาขยับหลอกขยับปั๊บก็ออกซ้ายทีขวาทีนะครับมีลูกถีบสกัดเอาไว้ด้วย เข้าไม่ถึงเข้าไม่ติดแล้วครับทรงนี้
ปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วล่ะครับแบบนี้ครับ อีก ขยับเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับเจาะไม่เข้าครับ40 วินาทีสุดท้ายครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ได้ทั้งบูทั้งบุญครับเพชรพัทยาครับ เวลาเป็นตัวเปิดเกมต่อยหมัดก็อันตรายเลยครับ
แต่ว่าไฟนี้
พอมาถอยตั้งรับก็จังหวะฝีมือดีนะ
พอได้นับนี่ออกมาชกในเกมตั้งรับเลยนะครับ เอาละครับจะมาเร่งในช่วง โค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับมากระโดดเข่าลอย2ชั้นนะครับ รุ่งเรืองเล็ก
ถีบไว้ก่อนครับ นี่ครับแม่กระโดดเตะเลยครับ ไม่มีปัญหาครับเป็นเพชรพัทยาซิ้ว muaythai ครับชนะคะแนนไปได้แบบขาดลอยเลยครับ เวลาหมดเวลานะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์